ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับครูบลูค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยฟ้าชื่นฝนฉ่ำค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูบลูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูบลูพาเด็กๆมาที่ไหนเอ่ย ดูสิคะ เก่งมากเลยค่ะครูบลูพาเด็กๆมาที่ทะเลใช่ไหมคะ วันนี้นะคะอากาศดีดีสดชื่นมากเลยค่ะวันนี้ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วย อุ้ย เด็กๆได้ยินไหมคะ เสียงอะไรคะเนี่ย เสียงดังมากเลยค่ะ น่ากลัวจัง โอ้ เสียงอะไรคะ เสียงฟ้าผ่าใช่ไหมคะ อืม จากท้องฟ้าสดใสเมื่อกี้มืดครึ้มเลยค่ะเด็กๆ แล้วทำยังไงล่ะคะเนี่ย อุ้ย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  ฝนตกแล้วค่ะ เดี๋ยวครูบลูมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ครูบลูไปเอาอุปกรณ์มาค่ะ นั่นก็คือ อะไรคะเนี่ย ร่มใช่ไหมคะ กับ เสื้อกันฝนนั่นเองค่ะ อ้อ ครูบลูลืมบอกเด็กๆไปเลยค่ะ ว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยฟ้าชื่นฝนฉ่ำนั่นเองค่ะ ฝนตกแรงขนาดนี้เนี่ย เด็กๆห้ามออกไปเล่นข้างนอกเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สบายได้นั่นเองค่ะ อะจิ้ว อุ้ย ครูบลูก็เริ่มจะเป็นแล้วค่ะ เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าฝนเนี่ยเกิดมายังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะว่า ฝนเกิดจากอะไร ไปกันเลยค่ะ
ของน้ำ ณ ท้องฟ้าอันสว่างสดใส มีสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า หยดน้ำ หยดน้ำตัวน้อยๆ กำลังเคลื่อนคล้อยไปตามแรงลมที่พัดมา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มส่องแสง การเดินทางของหยดน้ำก็เริ่มขึ้น ร้อนจังเลย ทำไมร้อนแบบนี้ เริ่มรู้สึกร้อนขึ้น ร่างกายเบาลง แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และหยดน้ำจิ๋ว ล้วนเป็นสิ่งหนึ่งของครอบครัวน้ำ เหมือนกันในขณะที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาบนพื้นโลกนั้น หยดน้ำจิ๋วจะเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นและค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ จนทำให้เกิดไอน้ำขึ้น หยดน้ำจิ๋วกลายเป็นไอน้ำแล้ว ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการระเหยนะคะเด็กๆ หยดน้ำจิ๋วที่กลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นสู่เบื้องบนจนเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้าแล้ว
พวกเราดูสิ หยดน้ำจิ๋วตัวใหม่มาแล้ว
เมื่อเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้า ไอน้ำปริมาณมากจึงรวมตัวกัน
ลอยแล้วลอยแล้วพี่พี่จ๋าหนูมาแล้วจ้า
เมื่อไอน้ำลอยมารวมตัวกันมากขึ้น และกระทบกับความเย็นด้านบน เมฆจะเริ่มใหญ่ขึ้น และหนาขึ้น และแล้วก็จะเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำจิ๋วตกลงมากลายเป็นฝน
ทำไมอึดอัดและรู้สึกตัวหนักแบบนี้นะ
และแล้วไอน้ำที่รวมตัวกันเป็นหยดน้ำก็ตกลงมากลายเป็นฝน แต่ก็ยังมีเมฆซุกซนบางกลุ่มที่ลอยขึ้นไปสู่ด้านบนชั้นบรรยากาศ เมื่อเจอกับอากาศเย็นมากขึ้น ไอน้ำจะรวมตัวกันเป็นหยดน้ำจิ๋ว จากนั้นหยดน้ำจิ๋วก็จะจับตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็ง กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งสวยงามแวววาว
ว้าวฉันกำลังกลายเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วนะ
ทันใดนั้นเกิดลมพัดแรงพร้อมกับฝนตกขึ้น ทำให้เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการรวมตัวกันกับฝนที่กำลังตกลงมาเป็นเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้น และแล้วในที่สุดเม็ดฝนเหล่านั้นก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บ เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการจับตัว แล้วในที่สุดเม็ดฝนและเกล็ดน้ำแข็งที่เกิดการจับตัวเหล่านั้นก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บและฝน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดฝนแล้วใช่ไหมคะว่าฝนเกิดมาจากอะไร แล้วเด็กๆนะคะ เวลาจะออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องพกอะไรไปด้วยคะ ต้องพกร่มนะคะ แล้วก็เสื้อกันฝนไปด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าจะได้การป้องกันฝนไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือตรงนี้ค่ะ หน้าผากของเรานะคะ ทำยังไงก็ได้นะ มุดอยู่ข้างหลังผู้ปกครองนะคะ หรือว่าเอามือปิดไว้นะ พยายามให้หน้าผากของเรานะคะ ไม่โดนฝนจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าโดนฝนไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สบายนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ครูบูนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูบูในช่อง YouTube ห้องเรียนครูบูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ